สวัสดีครับผมปอกฤษณะนะครับก็อดีตของผมนะครับเมื่อก่อนก็เคยเป็นพนักงานร้านกาแฟอเมซอนนะครับก็เป็นลูกจ้างอยู่อเมซอนเจ็ดปีนะครับหลังจากที่เราเนี่ยครับเป็นลูกจ้างอยู่อเมซอนเจ็ดปีสิ่งที่เรารู้เลยก็คือว่ามันมันไม่รวยนะครับแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการจะรวยใช่ไหมครับเราก็เลยตัดสินใจไปเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองหลังจากที่ผมเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองนะครับใช้เงินลงทุน ห้าแสน บาทเปิดร้านกาแฟของตัวเองครับพี่เปิดใช้เวลาตอนสร้างใช่ไหมครับหนึ่งเดือนแต่ตอนเก็บร้านออกมันใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวคือผมเจ๊งนั่นเองนะครับไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจร้านกาแฟหลังจากนั้นเนี่ยครับผมก็กลับไปเป็นลูกจ้างเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยครับเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการจะรวยเราเป็นคนคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตและเราก็แสวงหาโอกาสตลอดเวลาได้ฟังเรื่องราวของเครือข่ายเยอะมากครับเพราะในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีแปดปีที่ผมอยู่ในร้านกาแฟผมมีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของเครือข่ายเป็นร้อยร้อยบริษัทแต่เรากลับไม่ค่อยประทับใจสักบริษัทคือทุกบริษัทดีหมดนะครับทุกบริษัทดีหมดแผนการตลาดสินค้าและผมเชื่อว่าทุกบริษัทมีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะมากแต่ที่มันไม่ค่อยประทับใจที่ผมนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่อยากไปขายของผมไม่อยากขายสินค้าเพราะทุกบริษัทที่มาคุยกับผมนะครับก็คือชวนผมขายของหมดเลยแต่วันนี้นะครับที่ผมเข้าตัดสินใจเข้ามาทำกับบริษัทนี้นะครับภายใต้ทีมของ TheGems เนี่ยครับผมก็ใช้เวลาระยะเวลาสั้นๆนะครับในการร่วมงานกับทีม TheGems นะครับก็สามเดือนแรกนะครับที่ผมทำธุรกิจผมไม่เคยใช้ระบบเลยนะครับผมไม่รู้ว่าระบบมันคืออะไรผมใช้ความเก่งของตัวเองมันเลยมีคำคำหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่าคนเก่งใช้ศักยภาพแต่คนฉลาดเขาจะใช้ระบบผมทำธุรกิจสามเดือนแรกผมมีรายได้รวมนะครับ สองพัน กว่าบาทไม่ถึง สามพัน บาทแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยธุรกิจเครือข่ายมันคงไม่เหมาะกับเราแล้วผมถามตัวเองว่าเฮ้ยธุรกิจเครือข่ายมันเหมาะกับเราไหมผมตอบเลยมันคงไม่เหมาะกับเราแล้วตัดสินใจจะเลิกแล้วครับแต่ก่อนที่จะเลิกผมก็ถามตัวเองต่อว่าเฮ้ยแล้วรายได้เดือนละ สามแสน ห้าแสน เนี่ยมันเหมาะกับเราไหมคำตอบคือโอ้โหมันโคตรเหมาะกับเราเลยแล้วมันใช่มากแล้วก็ถามอีกว่าแล้วถ้าไม่ทำเครือข่ายจะไปทำอะไรเออทำธุรกิจอื่นให้มันได้เดือนละ สองสามแสนได้ไหมมีครับแต่ไม่มีปัญญาลงทุนครับคือผมไม่มีเงินลงทุนผมก็เลยมองว่าเครือข่ายเนี่ยแหละมันเป็นธุรกิจที่ดีเพราะมันเริ่มง่ายเริ่มได้และมันไม่เสี่ยงมันทำได้เลยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ดูว่าเออคนที่เขาสำเร็จในบริษัทภายใต้ทีม TheGems เนี่ยครับเขาผมก็ดูว่าเขาอะทำยังไงให้ได้เดือนละแสนสองแสนเขาบอกว่าเออเขาไปเข้างานแคมป์มาผมก็ตัดสินใจไปเข้างานแคมป์ของทีม TheGems นะครับในเดือนที่สี่ที่ผมทำธุรกิจเดือนที่สี่ผมทำธุรกิจเข้างานแคมป์ของ TheGems ออกมานะครับจากแคมป์ตั้งแต่วันที่ออกจากแคมป์จนถึงยี่สิบเอ็ดวันผมมีรายได้รวม หนึ่งแสน บาทนั่นคือแสนแรกในชีวิตนั่นคือแสนแรกในการทำธุรกิจหลังจากนั้นมันก็แตะเดือนละแสนต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาอีกสี่เดือนจนผมทำครบแปดเดือนแปดเดือนผมขึ้นรายได้ สองแสน บาทจากค่าบริหารทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นมันครบหนึ่งปีผมแตะรายได้รวมเดือนละ สามแสน บาทต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สองนะครับ สิบสอง เดือนละตั้งแต่ปี หนึ่ง ถึงปี สอง สิบสอง เดือนผมมีรายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท สามแสนห้า สามแสนหก ทุกเดือนจากค่าบริหารทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลิกสปอนเซอร์คนมา หนึ่ง ปีเต็ม ผมเกษียณมาแล้วพี่ หนึ่ง ปีเต็ม user ผมมีแต่ค่าบริหารทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมเข้าใจเรื่องนี้ครับ คนฉลาดใช้ระบบ และเดือนที่ผมมีรายได้มากที่สุดก็คือเดือนที่แล้วมกราที่ผ่านมา ผมมีรายได้รวมจากค่าบริหารทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท จากค่าบริหารทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยรู้ว่า อ๋อ นี่แหละเงื่อนไขของความสำเร็จมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ในธุรกิจเนี่ยครับ ขอแค่อึดอดทนกระตือรือร้นกัดไม่ปล่อยอีกนิด และใช้ระบบให้เป็น เราก็คือคนหนึ่งที่สำเร็จได้ อะไรที่คนทำได้ คนย่อมทำได้ ผมก็คน คุณก็คน ถ้าผมทำได้ ไม่มีเหตุผลที่คุณจะทำไม่ได้ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนะครับ ก็ติดต่อตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ผอสาวออนไลน์ ดอทคอม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผอสาวกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดถูกใจ พร้อมทั้งกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผอสาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ